คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวยสี่ห้าหกนะจ๊ะ สำหรับในคลิปนี้มีนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับสูตรที่แอดจะนำมาแบ่งปันกันวันนี้ จะเป็นสูตรของ เลขสองตัว แต่ว่าอันนี้จะเป็นเลขสองตัวชุดใหญ่นะท่านผู้ชมนะ ใครที่ชื่นชอบเลขสองตัวชุดใหญ่ก็เข้ามารับชมได้ ชุดใหญ่ในชุดนี้จะเป็นชุดใหญ่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ อาจมาบนก็ได้ อาจมาล่างก็ได้นะคะสำหรับสูตรนี้ อันนี้ไม่ได้แยกนะ ถ้าใครชอบแบบแยกสามารถคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ใครชอบสูตรไหนสูตรอะไรนะคะ สูตรบนสูตรล่างสูตรหลักร้อยสูตรหลักสิบสูตรหลักหน่วย สูตรเด่น สูตรดับนะคะ สูตรปักหลักนะคะสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ ตรงๆหรือว่าเลขโต๊ดแบบนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้นะจ๊ะสำหรับสูตรนี้จะเป็นงวดของประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะที่จะเข้าไปรับชมสูตรมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้ค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะ เข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวัน ชอบสูตรอะไรชอบสูตรไหนแนะนำเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ สำหรับงวดที่เป็นตัวอย่างนะจ๊ะ เริ่มตั้งแต่งวดของ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะจ๊ะ สูตร สองตัวนะคะ สองตัว เลขสองตัวชุดใหญ่นะจ๊ะ สำหรับเลขสองตัวชุดเล็กยังไม่ได้ลงนะคะ เอาชุดใหญ่ไปก่อน สำหรับสูตรนี้จะมีเลขคงที่อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเลขคงที่ก่อนนะคะ เลขคงที่ของเรานะคะ มีบวกสองตัวแรกค่ะ ต่อไปคือบวกสาม บวกหนึ่ง และบวกสองนะคะ นี่ได้แบบนี้ออกมานะ ทีนี้เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือบวกหนึ่ง แอดมินลืมไปนะคะ มีบวกสอง บวกสาม บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่งนะ เขียนตรงนี้ด้วยนะคะ มีบวกสองนะคะ บวกสาม บวกหนึ่งบวกสอง แล้วก็บวกหนึ่งตามลำดับนะ สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่งอ่ะครบเรียงบวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็ บวกหนึ่งนะคะอ่ะครบแล้วนะคะบวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งอ่ะ บวกสองบวก สามบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่งโอเค ครบ มา เรามาทำพร้อมกันนะคะ กระดาษปากกาดินสอ นำมาจดได้เลยนะจ๊ะ เริ่มตั้งแต่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป บน หนึ่ง สี่ ห้า ส่วนเลขล่างออกสาม เจ็ด ตามสูตรให้นำหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบนบวกสิบบนนำผลลัพธ์ที่ได้ เป็นเลข เด่นตัวแรก นำเลขเด่นตัวแรกบวกกับเลขคงที่คือบวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง หลักร้อยคือหนึ่ง สิบบนคือสี่ สิบบนคือสี่เอามาสองครั้ง สี่และสี่ บวกกับ อ่าสิบบนเอามาสามครั้งเลยนะนี่ ทบทวนสูตรอีกรอบหนึ่งให้นำหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบนบวกสิบบนหนึ่งบวกสี่บวกสี่บวกสี่ เป็นสิบสาม เอาเฉพาะเลขสาม นะคะ ให้วงเลขสามไว้ ต่อไป นำสามที่ได้นะคะไปบวก กับเลขสองคงที่ สามบวกสอง เท่ากับห้า ตีกรอบเลขห้า ต่อไปก็นำห้าบวกสาม ห้ากับสาม เป็น แปด ตีกรอบเลขแปด ต่อด้วยนำแปดบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ตีกรอบเลขเก้านะจ๊ะ เอาเก้าบวกสอง เท่ากับเลขสิบเอ็ดเอาหนึ่งและหนึ่งเอาหนึ่งที่เป็นหลักหน่วยเท่านั้นตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ ปากกาน่าจะจืดจางมากอ่ะหนึ่งบวกหนึ่งก่อนเดี๋ยวมินจะ เปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่งนะคะขอเปลี่ยนปากกาหน่อยนะขออนุญาตเปลี่ยนปากกานะคะ ทีนี้เราจะได้เลขของเราออกมาแล้วนะ เลขของเราจะมีตั้งแต่เลขสามตัวนี้ เลขห้า เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขหนึ่ง เลขสอง เอาทั้งหมดนี้มาจับคู่กันนะผู้ชม เราก็จะได้เลขชุดออกมา สามกับห้าก่อนนะ แบบนี้ค่ะ สามกับแปด สามกับ เก้า สามกับหนึ่ง สามห้า สามแปด สามเก้า สามหนึ่ง และสามสอง อ่า ต่อไปจะเป็นเลขห้านะคะ ห้าแปดก่อน ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ต่อด้วยแปดกับเก้า แปดกับหนึ่ง แปดกับเลขสอง ต่อมาเป็นเลขเก้ากับหนึ่ง เก้ากับเลขสอง แล้วก็เลขหนึ่งกับเลขสองค่ะ ได้เลขออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับสูตร เลขชุด อันนี้จะต้องกลับด้วยท่านผู้ชม ต้องกลับด้วยนะ เพราะว่าเป็นเลขที่เป็นเลขชุดที่ต้องกลับนะคะ ทีนี้ก็จะมีเบิ้ล สามสามห้าห้าแปดแปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสอง เดี๋ยวมินจะเขียนตรงนี้น่าจะ ว่าเป็นเลขเบิ้ลเนาะ ถามว่าเลขเบิ้ลมาบ่อยไหมก็นานๆมาทีแต่ว่า ก็ต้องเก็บเอาไว้บ้างนะคะ ใครชอบก็เก็บไว้ใครไม่ชอบก็ตัด แต่สำหรับแอดมินบางที ถ้าเป็นเลขเบิ้ลเนี่ยเราก็จะตัดตามสูตร ที่เป็นสูตรเด่นตัวไหนที่เป็นเลขเบิ้ลแต่ว่ามันเป็นเลขเด่นเนี่ยเราก็เก็บไว้เนี่ย อ่าเลขเบิ้ลเราก็จะได้ออกมาคือสามสามห้าห้านะคะแปดแปดเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสองเนาะตามนี้อ่าต่อไปเราก็ไปดูผลกันนะคะผลของงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด บนออกสองห้าสองส่วนล่างออกสองสองตามสูตรของเรามีไหมคะ อ่าบนจะเป็นห้าสองสองห้านะคะ อ่าถ้าที่ดูก็มีนะคะมีตรงนี้นี่ห้าสองสองห้า อันนี้บนนะคะ ส่วนเลขล่างออกสองสอง ก็บังเอิญว่าในงวดนี้เป็นเบิ้ลนะคะมีพอดีเลย ก็จะเป็นสองสองตัวนี้นะคะที่เป็นเลขเด่น บนออกสองห้าสองนะคะแล้วก็เลขล่างเนี่ยออกสองสองนะ ตามสูตรนะคะได้ประมาณนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบสูตรไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะอันนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมท่านหนึ่งอสอบถามกันเข้ามาเนาะ อยากได้เลขชุดนะคะเป็นชุดใหญ่นะมินก็จัดให้เลยนะคะ ตามที่สูตรออกมาจะได้เลขประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้เราจะ มาทำสูตรของงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปพร้อมๆกันสูตรนี้เป็นสูตรของเลขสองตัว ชุดใหญ่นะท่านผู้ชมนะชุดใหญ่ ชุดใหญ่เราก็เขียนเอาไว้ก่อนเราตั้งเอาไว้ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันนะคะปากกาเริ่มจืดจางอีกแล้วสีนี้ ทิ้งไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาทำในงวด สิบหก ธันวากันขยับขึ้นมาด้านบนนะจ๊ะ มินจะนำเลขของวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดเป็นตัวตั้งนะท่านผู้ชม สำหรับในสูตรนี้นะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันค่ะ ให้นำหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบนบวกสิบบนนำผลลัพธ์ที่ได้ไปเป็นเลขเด่นตัวแรกทีนี้เรานำเลขเด่นตัวแรกนะจ๊ะไปบวกกับเลขคงที่ของเรา เลขคงที่ของเราจะมีบวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งตามลำดับนะคะเราจะได้เลขเด่นออกมาทีนี้เราก็เลขเด่นที่ได้ มาจับคู่มาวินกันได้เลขสองตัวชุดใหญ่ออกมานั่นเอง สำหรับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบนสองห้าสองล่างสองสอง หลักร้อยจะเป็นเลขสองตัวนี้ค่ะดึงมาก่อน นะจ๊ะตัวแรก ตัวต่อไป ให้ดึงเลขหลักสิบบนก็คือเลขห้าตัวนี้ มาบวกกับ เลขหลักสิบบนก็คือเลขห้านะคะ และนำมาบวกกับเลขหลักสิบบนอีกรอบหนึ่งคือเลขห้าตัวเดียวกัน เราจะได้เลขออกมาก็คือสองบวกห้าบวกห้าบวกห้า ให้นำห้า สามเลขนี้บวกกันก่อนเป็นสิบห้าบวกกับเลขสอง เป็นสิบเจ็ด หนึ่งและเจ็ด จะเห็นได้ว่าตัวที่เป็น เลขเด่นตัวแรกก็คือเลขเจ็ดตัวนี้ นี่เอง ต่อไปนำเจ็ดบวกกับสอง เจ็ดกับสองเป็นเก้าเด่นตัวที่สองคือเลขเก้า ต่อไป นำเก้าบวกสาม เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองเราเอาเฉพาะเลขสองสำหรับเลขหนึ่งไม่เอาตัดทิ้งนะจ๊ะ ต่อไปนำสองบวกหนึ่งนะ สองกับหนึ่งรวมกันเป็นเลขสามนะคะ ตีกรอบเลขสามเอาไว้ได้เลย แล้วก็นำสามที่ได้นะจ๊ะ บวกกับเลขสอง สามกับสองรวมกันเป็นห้า ตีกรอบเลขห้าเอาไว้จ้ะ แล้วก็นำห้าไปบวกกับเลขหนึ่งต่อ ห้ากับหนึ่งรวมกันเท่าไหร่เอ่ย เป็นเลขหกนะคะ ให้ตีกรอบเลขหกเอาไว้จ้ะ อันนี้เราได้เลขออกมาแล้วนะคะสำหรับเลขของเรามีเจ็ดมีเก้ามีสองมีสามมีห้ามีหกนะคะ ทั้งหมดนี้ เราก็จะนำมาจับคู่กันนะ การจับคู่เลขก็ง่ายๆเลยนะคะ เอาเจ็ดมาจับคู่กับเก้าแล้วก็ไล่ลงไปทีละตัวค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้านะคะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกแบบนี้นะจ๊ะ ต่อด้วยอีกตัวนึงก็เป็นเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหกนะจ๊ะ ตามลำดับเลยนะสองสามค่ะ สองห้า แล้วก็สองหกนะคะต่อไป สามห้า สามหก ห้าหกตามลำดับนะคะ ทีนี้เลขของเราเนี่ยก็มีเลขเบิ้ลด้วย สำหรับเลขเบิ้ลเรานำเลขที่เป็นเลขเด่นนะคะ มาเป็นเลขเบิ้ลได้หมดเลยเจ็ดเจ็ด เก้าเก้า สองสอง สามสาม ห้าห้า หกหกนะคะ เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า สองสอง สามสาม ห้าห้า หกหก แอดมินแนะนำว่าถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ ก็ให้เก็บเลขเบิ้ลเอาไว้ได้นะคะเราไปตัดกับสูตรอื่นนะคะที่เป็นสูตรเด่นหรือสูตรดับนะก็จะเหลือน้อยชุดลงนะคะ แต่ถ้าใครชื่นชอบสูตรอื่นมากกว่านะคะเดี๋ยวมินจะนำมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้นะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวเราจะนำเลขที่ได้เหล่านี้นะคะ ไป สรุปด้านล่างนะคะเดี๋ยวมินจับคู่ให้เลย สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด สูตรเลขสองตัวชุดใหญ่ของเราได้แก่เลขดังนี้นะคะ มีเจ็ดเก้าตัวแรก ต่อไปเป็นเลขเจ็ดสอง ต่อด้วยเลขเจ็ดสามค่ะ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดหกค่ะ มาต่อกันที่เลขเก้ากันบ้างนะเก้าสองตัวแรกเลย เก้าสามนะคะ เก้าห้าค่ะ เก้าหกนะคะ ต่อไปเป็นเลขสองนะท่านผู้ชม สองสามตัวแรก ต่อด้วยสองห้า สองหกค่ะ มาต่อกันที่สามห้า อ่า เขียนตรงนี้ไหม นี่ก็ได้เนาะ สามห้า โอเค แล้วก็สามหกนะคะ ตัวสุดท้ายของเราขออนุญาตย่อส่วนนิดนึง ตัวสุดท้ายจะเป็น เลขห้าหก ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเลขที่เรา จับคู่กันมาก็จะได้ประมาณนี้ ได้แค่นี้นะคะ สองตัวชุดใหญ่ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ออกมา แต่ว่าอันนี้จะเป็น อ่า สองตัวชุดใหญ่บน สองตัวชุดใหญ่ล่าง มาได้ทั้งบนและล่างนะคะ แล้วก็ในเลขชุดนี้จะต้องกลับด้วยนะท่านผู้ชม ก็จะเป็น เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แบบนี้ ต่อไป เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด นะคะ เจ็ดห้า ก็สลับไปเป็น ห้าเจ็ด ต่อด้วย เจ็ดหก สลับไปเป็น หก กับ เจ็ด นะคะ ต่อไป เก้า กับ สอง สองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าห้า ห้า กับ เก้า นะคะ เก้าหก หก กับ เก้า สองสามสาม กับเลข สอง สองห้าห้า กับเลข สอง แล้วก็ สองหกหก กับเลข สอง สามห้า กับ ห้าสาม สามหก กับ หกสาม แล้วก็ ห้าหก และกลับไปเป็น หกห้า นะ สองตัวชุดใหญ่ ถ้าใครชอบชุดแบบชุดเล็กนะ เดี๋ยวมินลงให้ในคลิปถัดไปนะคะ ติดตามได้ แล้วก็สำหรับในชุดนี้ก็อย่าลืมเลขเบิ้ลด้วยนะ อยู่ตรงนี้ เบิ้ลนานๆมาทีก็จริงแต่ว่าเราก็ เก็บเอาไว้ได้นะคะ ลองไปตัดกับเลขที่เป็นสูตรเด่นก็ได้ ถ้าเป็นสูตรเด่นเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยชุดลงไปอีกนะท่านผู้ชมนะ เบิ้ลนะคะในงวดนี้จะเป็น เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า สองสอง สามสาม ห้าห้า แล้วก็เลขหกหกตามลำดับนะ ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเลขเบิ้ลก็จับคู่นะคะ ประมาณนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ ท่านผู้ชมนะคะที่สอบถามเข้ามาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามาสำหรับเลขชุดใหญ่นะ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบสูตรอื่น ไม่ว่าจะเป็นบน ไม่ว่าจะเป็นเลขหลัก ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยตรงๆนะคะ เลขหลักสิบตรงๆ เลขหลักหน่วยตรงๆ จะเอากี่สูตร จะเอากี่เลข สามารถคอมเมนต์แนะนำแอดมินเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะ ก็จะมีท่านผู้ชมที่สอบถามสูตรหลักร้อยเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลงให้เนาะ เอาไปสองสูตรที่มันตัดกันนะ ก็จะเหลือน้อยชุดลงนะ ประมาณนั้นนะ ก็ได้ประมาณ อ่า สามตัว สองตัว สามตัวประมาณนี้เนาะ ใครที่ชื่นชอบเลขหลักร้อยอย่าพลาดนะเดี๋ยวมินลงให้ในคลิปถัดไปถัดจากคลิปนี้เลยนะจ๊ะโอเคก่อนจากกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้มินมานี่ก่อน ก่อนจากกันก็ขอฝากไว้สำหรับ สิบหก ธันวาคมนะคะเลขเหล่านี้นำไปพิจารณากันก่อนต้องบอกก่อนเลยว่าสูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างนะหลุดบ้างนะชอบสูตรไหนดูสูตรนั้นนะชอบสูตรไหนตัดสูตรนั้นนะคะเอาสูตรนั้นมาตัดได้นะคะ ก่อนจากกันก็ขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ถ้าท่านชอบเลขของเราแบบนี้นะคะชอบสูตรของเราแบบนี้นะคะสูตรง่ายๆแบบนี้และเป็นสูตรบวกด้วยมีช่องของเราค่ะที่เป็นสูตรบวกมาดูได้ไม่มีคูณไม่มีลบไม่มีหารใดๆทั้งสิ้นและอย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองดีด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ